สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรทำหมูหยองง่ายๆมาฝากนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงพะโล้นะคะ เติมรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน รสดี น้ำตาลทรายแดงนะคะ เกลือเล็กน้อย สูตรตรงนี้จะไม่ตายตัวนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงเพิ่มอีกทีนึงนะคะ ตอนที่นำน้ำซุปไปคั่วกับหมูนะคะ นำหมูลงไปต้มเลยค่ะ ให้น้ำอยู่ประมาณสักพอท่วมหมูนะคะ ต้มประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ ถ้าใครรีบนะคะ ก็สองชั่วโมงก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้มยิ่งเปื่อยนะคะ ยิ่งดีค่ะ อันนี้จะทำให้หมูหยองของเราไม่แข็งนะคะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็คอยมาดูน้ำนะคะ ถ้าน้ำงวดลงก็เติมได้ค่ะ ผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้หมูเราก็เปื่อยดีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักขึ้นมา แล้วก็นำไปทุบต่อนะคะ น้ำซุปเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะเก็บไว้ตอนที่เราไปคั่วหมูนะคะ เราจะทุบตอนที่หมูยังร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าหมูเย็นแล้วเรานำมาทุบเนี่ยมันจะแตกละเอียดนะคะ อันนี้หมูเราจะเป็นเส้นดีค่ะ ถ้าเราทุบตอนร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกนะคะ กัน กันน้ำกระเด็นเนาะ วิธีการทุบก็แบบบ้านๆเลยค่ะ ใช้สากนะคะ ทุบเบาๆนะคะ อย่า อย่าทุบแรงนะคะ ค่อยๆทุบไป เพื่อนๆจะเอาไปโขลกในครกก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ พอเราทุบหมูเริ่มเป็นแผ่นดีนะคะ เราก็ใช้สากนะคะ คลึงๆนวดๆนะคะ ทำแบบนี้นะคะ หมูเราจะไม่แตกเป็นชิ้นเล็กนะคะ เวลาเราไปผัดเขาจะได้เป็นเส้นๆดีค่ะ ทำทั้งสองด้านนะคะ ทุบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าหมูเรามีส่วนที่เป็นไขมันปนมานะคะ เพื่อนๆก็เอาออกเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปคั่วมันจะทำให้หมูหยองเราแข็งนะคะ หลังจากทุบเสร็จนะคะ เราก็มาฉีกนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นเส้นนะคะ ไม่ต้องฉีกให้เขาขาดจากกันก็ได้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เราก็คลี่ออกมานะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปคั่วนะคะ เขาจะได้ไม่แตกมาก นำน้ำซุปมากรองเอาเครื่องเทศออกนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ จะเคี่ยวน้ำซุปต่อก็ได้นะคะ ให้เขางวดลงมาเหลือประมาณสักทัพพีหนึ่งนะคะ มันจะได้ความเข้มข้นของน้ำซุปนะคะ แต่วันนี้มนจะไม่เคี่ยวค่ะ มนจะเอามาปรุงเพิ่มเอานะคะ ใช้น้ำซุปประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ วันนี้ไม่ได้เคี่ยวน้ำซุปนะคะ ก็เลยต้องใช้วิธีปรุงเพิ่มเอานะคะ ก็จะมีน้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วดำหวาน ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะคะ รสชาติตามที่เราชอบเลยนะคะ เราปรุงแล้วเราก็ชิมแบบที่เราชอบเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ให้ผ่อนไฟลงนะคะ ให้อ่อนที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้นะคะ แล้วก็นำหมูมาคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากับน้ำซุปนะคะ ให้น้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็หมั่นคนค่ะ อาจจะไม่ต้องคนตลอดเวลานะคะ แต่เราก็มาดูเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้เขาไหม้ค่ะ เริ่มจะแห้งขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เราจะใช้เวลาคั่วประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกคนใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หมูหยองของเราได้แล้วค่ะ ตอนนี้ถ้าเขาเสร็จนะคะ เขาจะกรอบดีเลยค่ะ ถ้ามีส่วนไหนที่ยังนิ่มอยู่นะคะ เพื่อนๆก็คั่วต่อนะคะ จนกว่าจะกรอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ อาจจะไม่ได้เป็นเส้นสวยเหมือนมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่าเราทำกินเองที่บ้านเนาะ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ วันนี้ทำเป็นหมูหยองกรอบหวานนะคะ รสชาติจะออกหวานนิดนึงค่ะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยก็อย่างที่บอกค่ะ ชิมน้ำซุปได้เลยนะคะ รอให้เย็นสนิทนะคะ แล้วก็นำไปบรรจุใส่ขวดโหลไว้ค่ะ เก็บได้นานเลยนะคะ ทำกินเองง่ายนิดเดียวเองค่ะ ยิ่งอยู่ต่างแดนนะคะ ซื้อกินนี่แพงมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ